อดทนมาตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้น่ะ ไม่ไหวแล้ว ต่อให้มีแต่คำขอที่เหมาะสมกับผมก็เถอะ ต่อให้เป็นคำขอที่ผมทำได้คนเดียวก็เถอะ ต่อให้เป็นคำขอที่เอาแต่ตะโกนใส่ก็เถอะ แต่ว่าตั้งแต่วันนี้ไปผม เมื่อวานผมหยุดงานโดยไม่ได้แจ้งเป็นครั้งแรก ถ้าให้แก้ตัวไหนแล้วก็คงเป็นเพราะว่าเมื่อวานกว่าจะตื่นก็เลยเที่ยงแล้ว หลับไปเหรอ ไม่รู้สึกตัวเลย หรือว่าสลบไปกันแน่ อะไรกัน น้ำตามันไหลไม่หยุดเลย ไปประชุมก็ไม่ทัน เทเลยแล้วกัน เมื่อวานได้นอนไปแล้วแท้ๆยังไม่ดีขึ้นเลย จะโดนโกรธอีกไหมนะ หนักใจจัง กิลนักผจญภัย สวัสดีค่ะ เอ็กจัง สวัสดีครับ วันนี้เองก็ทำคำขอแบบระบุให้เต็มที่ด้วยนะคะ จะว่าไปแล้ว guild master ก็มีเรื่องที่จะคุยด้วยค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ เฮ้อ ทั้งที่ฉันไม่อยากเจอเลยแท้ๆนะ แก ไอ้ผู้ใช้เวทบกพร่องที่มีปัญญาใช้ได้แค่เวทมนต์พื้นฐาน ก่อนหน้าที่จะถามว่าทำไมถึงขาดงาน คงต้องถามก่อนว่าทำไมถึงกล้าไม่เข้าประชุมตามแผนที่ที่ฉันจัด ประชุมวางแผนต้นเดือน guild master ก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากพูดไปเรื่อยเปื่อยแท้ๆ พอมีนักผจญภัยคนอื่นด้วย ไม่รู้ทำไมถึงเอาจริงเอาจังได้รับความนิยมขึ้นมาซะงั้น ผมขอโทษนะครับ เพราะแกที่รับหน้าที่เป็นคนใช้เวทมนต์ buff ได้ ผู้เข้าร่วมไม่อยู่ เลยต้องให้คุณหนูเอลิสนักผจญภัยระดับ B มาทำหน้าที่แทน เสร็จจากนี้ก็ไปขอโทษเธอซะด้วยล่ะ พวกนักผจญภัยก็ดีใจกันอยู่หรอก แต่มันเปลืองนี่สิ ครับ แกน่ะไม่ได้มีใจเป็นนักผจญภัยเลยไม่ใช่หรือไง rank E ฉายาผู้ใช้เวทมนต์ที่บกพร่อง ชื่อ X เพศชายอายุ สิบเก้า ปี ข้อมูลสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร หนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม อาชีพนักเวท พลัง ยืดผลเพิ่มเวลา จุดเด่นใช้ได้เฉพาะแค่เวทมนต์พื้นฐาน เพื่อเป็นการลงโทษกลับไปไต่อันดับจาก rank F ซะ เฮ้อ โดนลด rank อย่างเกินเหตุเป็นรอบที่สามแล้วนะ การ rank F หยดเลือดแล้วลงทะเบียนการ์ดใหม่ก็ได้อยู่หรอก แต่ว่า รีบๆหยดเลือดลงทะเบียนแล้วก็กลับไปทำงานที่ค้างไว้ได้แล้ว เงียบเลย เป็นอะไรหรอผู้ใช้เวทมนต์ที่บกพร่อง จะปล่อยให้โดนแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว ดูเหมือนว่าผมจะไม่มีคุณสมบัติในการเป็นนักผจญภัยครับ ขอบคุณสำหรับความกรุณาที่ผ่านมานะครับ ฮะ แกจะลาออกเหรอ คิดดูให้ดีนะ เพิ่งจะเคยเห็น guild master ทำหน้าแบบนี้แฮะ ช่างเหอะ เฮ้อ ในที่สุดก็ลาออกแล้วเหรอ ผู้ใช้เวทที่บกพร่อง กลุ่มผู้แข็งแกร่ง Somber Leader บัส ดีแล้วดีแล้ว เท่านี้ระดับของนักผจญภัยก็ได้สูงขึ้นสักที ปล่อยให้คนที่มีแค่เวทพื้นฐานมาเป็นนักผจญภัยเหมือนกัน มันไม่สบอารมณ์เลยว่ะ ฮ่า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  เออ อเล็กซัง ยังมีงานที่ยังค้างคาอยู่นะคะ เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ผมน่ะลาออกแล้วครับ ผมสิ ต้องร้องไห้น่ะ ตั้งแต่เมื่อวานก็ร้องไห้ไปแล้วนี่ ปล่อยให้ผมไปสบายเถอะ เป็นแค่แรงอีแท้ๆกับมีคำขอแบบระบุชื่อเกินไปแล้วนะ เวทมนต์ก็ไม่ได้ดีเด่อะไรคงเลียเท้าเก่งเฉยๆสินะ งอมืองอเท้าเอาสิ เจ้าพวกไม่ได้ความ เฮ้อทุกคนไม่รู้อะไรเลยเหรอเนี่ย ปกติคำขอแบบระบุชื่อน่ะมีค่าจ้างสูงกว่าเป็นห้าเท่า ปกติแล้วรางวัลมันควรจะเป็นแบบนั้นแท้ๆแต่ผมกลับไม่เป็นแบบนั้นเลย แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยัง ขอร้องละค่ะ แค่ในส่วนของท่านเจ้าเมืองกองกำลังป้องกันป่ากับ guild master คนเก่าก็ได้ เข้าใจแล้วครับ ผมรับงานนั้นเป็นงานสุดท้ายก็ได้ เพราะงั้นช่วยตะโกนเสียงดังๆให้หน่อยนะครับ ว่ารายละเอียดงานกับรางวัลที่ได้รับคืออะไรบ้าง ขอบพระคุณมากค่ะ มีสามคำขอที่ถ้าไม่รับแล้วจะเดือดร้อนเอาได้ค่ะ งานจากท่านเจ้าเมืองคือให้ช่วยซ่อมเครื่องมือเวทมนต์ให้คนรับใช้ค่ะ ส่วนของกองกำลังป้องกันป่าคือให้ช่วยตรวจตาและปราบปราม สุดท้าย guild master คนเก่าขอให้ช่วยดูแลร้านเหล้าและทำความสะอาดเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ รางวัลที่ได้รับจากคำขอไม่ว่าอันไหนก็ตามเป็นเจ็ดเหรียญเงินเล็กค่ะ ได้ยินปะงานพวกนั้นมีค่าจ้างให้แค่เจ็ดเหรียญเงินเล็กขำแทบสำลักปฏิเสธไปก็ได้แท้ๆ เงินแค่นั้นเท่ากับค่าข้าวกลางวันฉันเองนะ ไม่รู้เหรอคำขอแบบระบุชื่อนะกึ่งๆบังคับให้ทำก็เลยปฏิเสธไม่ได้นะแต่มายื่นคำขอไร้สาระแบบนี้ไม่อายหน่อยเหรอ นั่นไงน้อยใช่ไหมล่ะ ผมเป็นนักผจญภัยแรงอีที่ได้รับคำขอแบบระบุชื่อก็จริง แต่เงินรางวัลต่ำมาก เอาเถอะงานสุดท้ายแล้ว เหลืออีกสามงานที่ต้องทำก่อนลาออกจากการเป็นนักผจญภัย งานแรกก็คือซ่อมอุปกรณ์เวทมนต์ของคนรับใช้ให้กับท่านเจ้าเมือง ไอซ์บอลที่เหลือก็วางไว้ตรงนี้เติมพลังเวทเสร็จเรียบร้อยแล้ว เท่านี้งานในห้องแช่เย็นก็จบแล้ว เพราะน้ำแข็งที่ผมสร้างผ่านไปหนึ่งเดือน แล้วก็อย่าลืมใช้เวทแสงกับทุกห้อง ไรบอลไรบอล เฮ้อที่นี่มันกว้างจริงๆเลยนะ ยังเหลืออะไรที่ต้องทำอีกเยอะเลย เหนื่อยจัง ทั้งใช้เวทมนต์ทั้งเดินไปเดินมา ก่อนหน้านี้ท่านไว้เขาเคยขอให้ช่วยทำอุปกรณ์เวทมนต์ที่ใส่ไอซ์บอลแล้วก็วินบอลที่พกพาได้สินะ พกพาได้งั้นเหรอ อุปกรณ์ทำยังไงดีลองทำเป็นทรงกระบอกเจาะรูดูแล้วกัน เสร็จแล้ว เย็นสบายดีจัง แต่ทำไมรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจชอบกลกันล่ะเนี่ย ลางสังหรณ์ไม่ดีแปลกๆ ไว้เขาราโดดิส โอ้นี่ไงคิดอะไรดีๆออกจนได้นะ ช่วยทำเพิ่มอีกร้อยอันภายในวันพรุ่งนี้ทีสิ ไหนๆก็เซ็นรับคำขอเสร็จสิ้นไปแล้วไม่ยุ่งด้วยแล้วกัน คอยจ้องแต่จะเอาเปรียบตลอด เออขออนุญาตปฏิเสธนะครับ พูดอะไรออกมานะไอ้เจ้าคนใช้เวทมนต์บกพร่อง นี่ไม่เข้าใจหรอว่านี่คือคำสั่ง ไม่ไหวแล้วห้าปีที่ผ่านมามีแต่คำขอที่เกินตัว ไม่งั้นจะได้นอนเมื่อไหร่กันล่ะ ก็ตัดสินใจไปแล้วว่าจะไม่โกหกใจตัวเอง คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ผมไม่ขอถอนคำพูดหรอกนะครับ แกเป็นแค่สามัญชนกล้าขัดคำสั่งขุนนางอย่างนั้นเหรอ คงจะมีเหตุผลที่ฟังขึ้นอยู่สินะ ถ้าเหตุผลตื้นเขินแล้วก็ฉันจะสั่งประหารแกในทันที คิดว่าขู่ให้กลัวแล้วจะได้ผลอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันก็ใจกว้างนะ ถ้ายอมขอโทษก็จะให้โอกาสอยู่หรอก เอาล่ะ พูดสิ เบื่อหืม ผมเบื่อ ผมไม่อยากทำงานแล้วครับ ว้าพูดออกไปแล้ว เอะอะไร เออท่านไว้เขาเป็นอะไรไปเหรอครับ อะไรของเองวะไอ้เจ้าผู้ใช้เวทมนต์บกพร่องว่าแล้วนักผจญภัยที่ใช้ได้แค่เวทพื้นฐานอย่างแกเนี่ยมันใช้งานไม่ได้จริงๆ สันดานเน่าๆของแกฉันจะดัดให้เอง ไอเทมที่สั่งนะไปทำมาให้สองร้อยชิ้นเลยนะ จะออกเป็นคำขอประเภทระบุชื่ออย่าได้คิดที่จะหนีเชียว เฮ้อถ้ายอมฟังตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องลำบากแล้วแท้ๆ คำขอนั้นน่ะระบุเป็นชื่อคนอื่นแทนนะครับผมลาออกแล้ว ละลาออกเลย เท่านี้คำขอของท่านไว้เขาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีคำขอใหม่อะไรเชิญไปยื่นที่กิวเอานะครับรอก่อนสิวะฉันยังพูดไม่จบเลยนะเว้ยผมไม่อยู่แล้วครับ ต่อไปก็เป็นคำขอให้ช่วยสอดส่องปราบปรามป้องกันแนวป่า เฮ้อ คำขอระบุชื่อของผมแต่ละอันเนี่ยมันเอารัดเอาเปรียบน่าดูเลยนะครับ งานสอดส่องแนวป่าเป็นงานรับเหมาแบบรายย่อยคนที่เคยทำงานนี้อยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้ก็ไม่รับงานนี้กันหมดแล้ว งานนี้ก็ทำมาห้าปีแล้วสินะกลับมาย้อนคิดดูก็คงเพราะ monster ไม่ได้ฆ่ายากเย็นอะไร เพราะเป็นงานเสริมเลยโดนห้ามเก็บ monster core แล้วก็เป็นงานที่ทำคนเดียวก็ได้ เลยเป็นงานจุกจิกเกินความจำเป็นยิ่งทำยิ่งเหนื่อยแล้วนะ King Orc เหรอ โดนเจอตัวแล้วแต่ว่าผมน่ะไวกว่า Fireball ฮะ อะไรวะ คิดว่าไม่จำเป็นต้องหลบลูกบอลเพลิงแบบนี้อยู่สินะแต่ว่านะ ความสามารถของผมคือยืดผลเพิ่มเวลาไฟของผมจะไม่มอดหรอกนะครับ งานปราบปรามเสร็จเรียบร้อย <laughs> ผมเองก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย Shadow Wolf ประมาทไปหน่อย เจ้านี่ปล่อยนะ สตัน โอ้ย ไฟฟ้าเข้าเป้าแต่เพราะโจมตีทั้งๆที่โดนกัดอยู่ก็เลยโดนกัดซะลึกเลย หนีไปแล้วสินะ แต่ว่านะยังไงก็หนีสายฟ้าของผมไม่พ้นหรอกนะ อืมดื่ม potion ฟื้นฟู mana ไปจนแน่นท้องเลย รายงานในการปราบปรามในครั้งนี้ครับ ปราบปราม King Orc หนึ่ง Shadow Wolf แปด Orc สิบห้า Goblin สอง ของที่ใช้ potion รักษาหนึ่ง potion ฟื้นฟู mana เจ็ด นั่นสินะเพราะช่วงหลังๆจำนวน monster ลดลงไปมากเจ้าหน้าที่ที่จุดรับรางวัลก็เลยไม่มีแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการทำงานที่นี่แล้วสินะขอขอบคุณสำหรับตลอดห้าปีที่ผ่านมานะครับ monster ลดลงเหรอฝีมือใครกันช่างเหอะอย่าไปสนใจเลย กลับไปนอนพักผ่อนดีกว่า เอาละภารกิจนอนหลับพักผ่อนเสร็จเรียบร้อย กางเกงที่โดนกัดไปนี่เอายังไงดีนะลองเอาเข็มนำโชคที่ได้จากลูกะเย็บซ่อมดูแล้วกันไม่มีตัวสำรองด้วยสิอืมเหมือนจะไม่รอดแฮะยิ่งทำยิ่งแย่อ่าพอเย็บซ่อมไม่ไหวก็เลยตัดให้สั้นลงแทนช่วยไม่ได้แฮะเสร็จงานเมื่อไหร่ค่อยซื้อใหม่แล้วกันแย่แล้วสายแล้ว คำขอสุดท้ายคือคำขอจาก guild master คนก่อนให้ทำความสะอาดดูแลร้านเหล้าหนึ่งเดือน ขอโทษครับที่มาสาย ช้าจังวะเอ็ก ก่อนร้านจะเปิดต้องเตรียมร้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนสิวะ ขอโทษครับ ผมจะรีบทำเดี๋ยวนี้ครับ guild master คนก่อนจนป่านนี้ก็ยังบ้าอำนาจเหมือนในอดีต เป็นคนแก่ที่รับมือยากพอตัวเลยล่ะ House Clean Ice Ball Fireball Water Ball เท่านี้ก็จะมีผลต่อเนื่องหนึ่งเดือนนะครับ แย่แล้วเพราะเหนื่อยเกินไปเลยเผลอปรับตั้งค่าให้มีผลแค่หนึ่งวันไปแล้วฮึมใช้แค่เวทมนต์พื้นฐานก็เหนื่อยซะแล้วเหรอ ต้องเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ นั่นสิ วันนี้แกมาสายนี่นา ขอทำโทษด้วยการไม่จ่ายค่าจ้างแล้วกัน เข้าใจแล้วครับ ฮ่าโชคดีจริงๆ งั้นคำขอของเดือนนี้ก็ถือว่ายกเลิกแล้วกันนะ เดือนหน้าอย่ามาสายล่ะ หืม แจ้งยกเลิกเหรอ ครับ ยกเลิกเลยก็ได้ครับ เท่านี้ก็ไม่ต้องแก้ใหม่แล้ว อะไรของเจ้านี่กันนะ จะเขียนลงไปว่าทำไม่สำเร็จนะ ก็ไม่สำเร็จจริงๆเลยนะ คำขอทั้งสามใบเสร็จสิ้นแล้วครับ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะคะเอ็กซัง ครับ ขอบคุณที่ผ่านมานะครับ ในที่สุดก็ปลดโซ่ที่พันธนาการได้สักที จบแล้ว ตอนนี้จบหมดแล้ว ชีวิตที่บัดซบเหมือนทาส นักผจญภัยอะไรนั่นน่ะ ห่วยสิ้นดี ฮ่าฮ่าผมเป็นอิสระแล้ว ด้วยเหตุนี้ชีวิตที่ไม่ต้องทำงานของผมก็ได้เริ่มต้นขึ้น อดีตนักผจญภัยแรง อี เอ็ก ว่างงาน ลาก่อน การกดขี่ใช้แรงงานเยี่ยงทาส อืม อากาศเช้านี้ดีจังเลยนะ ทำอะไรดีเวลาก็มีตังก็มี การเป็นอิสระนี่มันดีจริงๆ ผมชื่อเอ็กซ์ เป็นนักเวทที่ใช้ได้แค่เวทพื้นฐานก็จริง แต่ไฟของผมจะไม่มอดน้ำแข็งผ่านไปเป็นเดือนก็จะไม่ละลาย เพราะความสามารถเวทมนต์ของผมคือยืดผลเพิ่มเวลา พอมีเงินแล้วก็ดันไม่รู้สึกอยากพักอยากใช้เงินซะงั้น โอ๊ะ ได้กลิ่นหอมๆมาจากทางนี้แฮะ ตรงไหนวะ เจอแล้วร้านของย่างเสียบไม้ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเริ่มจากของที่ไม่เคยกินสักครั้งในชีวิต ขอหนึ่งไม้นะครับ จะทำอะไรก็อยากทำให้จุใจไปเลย ไอ้เจ้าสามัญชนหน้าโง่นั่น มีปัญญาใช้ได้แค่เวทพื้นฐานแท้ๆ ยังกล้าอวดดีปฏิเสธคำสั่งของฉันได้นะ ตามที่ท่านว่าเลยครับท่านไว้เขา ว่าแต่ไอ้เจ้านั่นมันชื่ออะไรนะ ชื่อ X นะครับ คนรับใช้ Yes Man ไปจัดการในคนไร้ประโยชน์นั่นซะ อย่าปล่อยให้หนีจากเมืองไปได้ แล้วก็กดดันพวกกิลด์ผจญภัยกับที่อื่นๆ ไม่ให้รับมันเข้าทำงานซะ จะรีบดำเนินการโดยเร็วที่สุดครับ เฮ้อ สนุกแน่งานนี้ นึกภาพเจ้านั่นตอนมากราบอ้อนวอนของานออกเลยล่ะ คราวนี้ล่ะจะสั่งสอนกำหลาบให้หลาบจำเลย ไอ้เจ้า เอ่อ เอ็กครับท่านไว้เขา แล้วกระบอกนั่นคืออะไรเหรอครับ ฉันให้ไอเดียกับเจ้าผู้ใช้เวทบกพร่อง ให้ลองทำเครื่องมือบรรจุเวทน้ำแข็งกับเวทลมแบบพกพาได้น่ะ โอ้ ต่อให้เป็นคนที่ใช้ได้แค่เวทมนต์พื้นฐานแบบเจ้านั่นก็ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างแฮะ สายตาเฉียบแหลมมากครับท่านไว้เขา ใช่ไหมล่ะ ทำออกมาได้ห้าอัน เดี๋ยวให้อันนึงแล้วกันไปเอาที่ครัวนะ ขอบพระคุณนะครับ ตั้งใจว่าจะให้ทำสักสองร้อยอันแท้ๆ แต่เจ้านั่นเพ่นแนบไปแล้ว แย่จริงๆเลยนะครับ พูดถึงในครัว หืม ทำไมหรอ หม้อเก็บน้ำสำหรับใช้ในครัวน้ำหมดไปแล้วนะครับ ให้ทำเช่นไรดีครับ เป็นของคนที่ชื่อเอ็กซ์ที่หนีไปทำขึ้นมาด้วย ถ้างั้นก็ไปตามนักเวทมาสักคนก็ได้ ถ้าไม่แพงมากก็ซื้อเครื่องมือเวท ครับท่าน เฮ้อ ให้ใครมาทำแทนเอ็กซ์น่ะ เอาจริงเหรอ หืม อร่อย ของแบบนี้ให้กินกี่ไม้ก็ไม่พอ คิดถูกจริงๆด้วยที่ลาออก แต่ว่าเอาไงดีไม่ไหวแล้ว อยากกินมากกว่านี้แท้ๆ แต่ร่างกายปฏิเสธ เพราะโดนกดขี่ใช้แรงงานเยี่ยงทาสร่างกายก็เลยโทรมแบบนี้ ขออีกสักคำแล้วค่อยยอมแพ้ละกัน ไม่กินต่อแล้วหรอ เออ เอาไปสิ ค่อยๆกินนะ เดี๋ยวจะจุกเอา จะดีหรอ ไม่ได้กินเนื้อมาเป็นครึ่งปีแล้ว ขอบคุณมากนะพี่ชาย ผมเองก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน ก็เลยไม่ชินกับเนื้อดีๆ ไว้เจอกันครั้งหน้าจะเลี้ยงข้าวอีกนะ เป็นชีวิตว่างงานที่อิ่มใจดีจัง แต่ยังไม่พอใจแค่นี้หรอกนะ ต่อไปอะไรดีนะ ไม่มีของที่อยากได้เป็นพิเศษ แต่หาเรื่องเสียเงินไร้สาระละกัน มีแต่ของที่ไม่เคยเห็นแฮะ ดูเหมือนว่าโลกพัฒนาไปเยอะมากเลยโดยที่เราไม่รู้ตัว อุตส่าห์เข้ามาเพราะว่ากะจะช็อปให้แหลก แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรดี เจออะไรใหม่ๆเข้าไปจนเลือกไม่ถูกเลย มีอะไรที่พอเยียวยาได้ไหมนะ ต้องการการเยียวยา สัมผัสนิ่มเหมือนหน้าอกชั้นยอด หมอนรูปทรงสลามหลับสบาย ลองสัมผัสดูได้เลยค่ะ ว้า เวอ ว้า นี่มันสวรรค์ชัดๆ โคตรดีจนอยากเอากลับบ้านเลย ไม่สิ แทบจะไม่อยากปล่อยมือเลย อุ๊ย เอ็กคุง ไม่นะ โดนเห็นแล้ว เอ็กคุงจริงๆด้วย เผอิญว่ามือปัดไปโดนเฉยๆน่ะ แหมแหมไม่ต้องอายหรอก ยังไงเอ็กคุงก็ยังเป็นเด็กผู้ชายนี่นะ เด็กคนนี้ดีไหมจ๊ะ ตั้งใจทำมาให้ใหญ่ๆอวบอึมเหมือนฉันเลย ดูสนใจน่าดูคุ้มค่ากับการที่ตั้งใจทำมาเลยนะ อย่าเข้าใจผิดสิครับ ผมก็แค่อยากตรวจสอบคุณภาพเฉยๆ แต่ว่าเผลอไปจับโดยที่ยังไม่ล้างมือก็คงต้องรับผิดชอบโดยการซื้อกลับละครับ โหโห ตัวนั้นน่ะเป็นของตัวอย่างขายให้ไม่ได้หรอกจ้า เพราะอย่างนั้นเช็คคุณภาพของฉันด้วยไหมล่ะ ไม่เป็นไรผมเกรงใจนะครับ แหมน่ารักจริงๆเลยนะ จะว่าไปเอ็กคุงช่วยทำให้อ่างอาบน้ำกลับมาใช้ได้หน่อยสิ ส่งคำขอแบบระบุชื่อไปแล้วแต่โดนปฏิเสธหมดเลยลำบากลำบาก ขอร้องละ นั่นสินะ เพราะว่ามีแต่พวกผู้มีอำนาจส่งคำขอโหดๆมาทางกิลก็เลยไม่รับคำขอจากสามัญชนให้ ถึงคนนี้จะหน้าไม่อายแต่ก็ไม่เคยขออะไรไร้สาระ เอาเถอะลองฟังดูหน่อยละกัน เข้าใจแล้วครับ สมกับเป็นเอ็กคุงขอบคุณนะ เดี๋ยวจะไปส่งคำขอที่กิวไว้นะ นั่นสินะ ตอนนี้ผมน่ะ ขอโทษด้วยครับ ว่าแล้วว่าคงไม่ไหว ผมน่ะเลิกเป็นนักผจญภัยแล้วนะครับ ก็เราน่ะตัดสินใจไปแล้วว่าจะเลิกทำงาน อีกด้านหนึ่งที่คฤหาสน์ของไว้เขาทำไมไหใส่น้ำถึงแตกได้ล่ะครับ นี่น่ะเป็นเพราะว่าฉันพยายามทำตามคำสั่งพิลึกพิลึกที่ให้ใช้เวทมนต์แบบนั้นไง งั้นเหรอครับ คุณผู้ใช้เวท rank A ที่ผมขอไปน่ะ ไม่ใช่ใช้เวท Water Ball ที่ทำให้ไหแตก แต่ว่าให้ใช้เวทที่ทำให้เติมน้ำได้เองตลอดหนึ่งปีต่างหาก หา เสียสติไปแล้วเหรอ Yes Man เวทมนต์แบบนั้นมันมีที่ไหนกัน เวทมนต์ของเอ็กมันพิเศษนี่เองสินะ แต่ว่าคิดภาพชีวิตที่ไม่มีไหใส่น้ำพิเศษพิเศษแบบนี้ไม่ออกจริงๆ นั่นสิ ที่ห้องอื่นยังมีเหลืออยู่อีกนี่นา ไปเอาไหใส่น้ำที่เอ็กไล่เวทมนต์ไว้มาใช้แทนไปก่อน ฉลาดสมกับเป็นฉันจริงๆ โอ้ตะเกียงเองก็ไฟดับแล้ว งานงอกอีกแล้วสินะ ตะเกียงอันนี้เองก็ฝีมือเอ็กสินะ แล้วความทรมานของบัตเลอร์เยสแมนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เออคือว่าผมปฏิเสธไปแล้วนะครับ ไม่ดีเหรอ นะ ขอร้อง อุตส่าห์รวบรวมความกล้าปฏิเสธไปแล้วแท้ๆ เดี๋ยวให้หมอนสลามเป็นของตอบแทนก็ได้ สนใจไหมล่ะ ไม่ล่ะครับ เงินก็มีซื้อเองได้ครับ เหรียญเงินใหญ่หนึ่งเหรียญ โห ราคาเอาเรื่องเลยนะ งานง่ายๆ ไม่ถึงห้านาทีก็ได้มาฟรีๆแล้ว ลองดูก็ไม่เสียหายมั้ง ไม่เห็นต้องมาสับสนเลย เด็ดขาดเป็นสุดยอดคนว่างงาน อืม ถ้าเอ็กคุงไม่ซ่อมอ่างอาบน้ำให้ เรื่องที่เห็นเมื่อกี้ อาจจะเผลอหลุดปากเมาส์ไปก็ได้นะ แบบนั้นก็แย่สิ แล้วนี่ได้มีคนจองเยอะแยะคิวยาวเลยนะ แต่ถ้าเพื่อเพื่อนแล้วก็พอหยวนหยวนรัดคิวให้ได้อยู่นะ โถเอ้ย แบบนี้ถ้าปฏิเสธไปก็ต้องไปต่อคิวยาวอีกเลยสิ อยากได้อ่ะ อยากได้โคตรๆเลย เพื่อเพื่อนเพื่อหมอน อืม ไม่ใช่งานซะหน่อย ก็ช่วยไม่ได้สินะครับ ถ้าเป็นคำขอในฐานะเพื่อนแล้ว เย่เอ็กคุงน่ารักที่สุด มาเป็นลูกเขยฉันไหม ลูกสาวฉันเองก็ชอบเธอมากเลยนะ ไม่งั้นจะแถมเด็กในท้องให้ไปอีกคนก็ได้นะ สุดท้ายก็ตอบตกลงไปซะได้ ดีใจขนาดนี้เลยสินะ แถมยังได้หมอนสลามอีกด้วย Water Ball Fireball เอาล่ะ นี่น่าจะอยู่ได้เป็นปีแล้วนะครับ ปะ เป็นปีเลยเหรอ ใช้ได้นานขึ้นแล้วสินะ จะว่าไปแล้วมันก็ใช้ได้นานขึ้นแฮะ คงเพราะเจอแต่คำขอโหดๆจนพลังพัฒนาขึ้นก็ไม่ได้แย่หรอกนะ แต่ไม่เอาด้วยแล้ว เอ่อ ใครมาเหรอคะ อ่ะ เอ็กนี่จัง ไงจ๊ะลีนะ เอ็กคุงซ่อมอ่างอาบน้ำให้เราด้วยนะ จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อเป็นการตอบแทนจะยอมให้ตกหลุมรักนินะก็ได้นะคะ นี่สอนลูกมายังไงกันเนี่ย ลีนะเรื่องแบบนี้ค่อยพูดตอนโตนะ เอ๋ลีนะเองก็โตแล้วนะ คนละความหมายแล้ว ถ้าทำแบบนี้ต่อหน้าอาจารย์เอลิเซ่ที่เป็นเอลฟ์แล้วก็คงกลายร่างเป็นออกแน่ๆ นี่อย่าทำแบบนี้ในที่สาธารณะนะ เอ็กคุง ถ้าเลิกเป็นนักผจญภัยแล้วมารับจ็อบให้ฉันแบบนั้นแค่งานเดียวไหม งานเดียวเหรอ โธ่พอเถอะครับ บอกแล้วไงว่าผมจะไม่ทำงานแล้ว เอ็กคุงเธอ เฮ้อ ฉันขอโทษนะ ฉันผิดเองแหละ จะไม่กดดันเธอแล้ว โอโอนะ โอโอนะคะ หัวใจมันนุ่มฟูยังไงก็ไม่รู้แฮะ ขอบคุณทั้งสองคนมากนะ ตอนนี้ผมไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวนะ บอกได้ก็เราสนิทกันนี่นา สนิท รู้จักห้องแช่เย็นไหมครับ จู่ๆทำไมหรอ ได้ยินว่าเป็นห้องไล่เวทแพงๆที่ขุนนางใช้กันใช่ไหม นี่คือไอซ์บอลที่ใช้ได้หนึ่งปีนะครับ อันนี้ผมแถมให้ครับ ว้าว เอ็กคุงน่ารักสุดๆไปเลยอะ แม่ครับพี่เอ็กของลีนะนะ ทำไมถึงไม่มาหาฉันล่ะ เด็กสาวลึกลับที่ยังไม่รู้ว่าเอ็กออกจากการเป็นนักผจญภัยแล้ว เธอคือใครกันแน่ เอ็ก